ลิงก์อยู่ด้านล่าง description ก็กันอุ้ยหู บอกว่าแตกดีเราก็ต้องจัดดี อุ้ยหูโบนัสมา โอเคได้ดาบเดียวไม่เป็นไร อุ้ยสวยอ่ะโอ้ยคุณผู้ชม75โอ้ยโบนัสลงมาอีกแล้วโอ้ย ขออีกได้ปะ ขอฟันขอฟันอ่ะไม่ได้ขอโล่นะ ขอฟันอุ้ยดาบ โอ้ยต้องเล่นเว็บที่มันปลอดภัยนะคุณผู้ชมอย่าไปเล่น เว็บพวกเอเย่นอะไรประมาณนี้เล่นเว็บตรงดีกว่าโอ้ยสวยโอเคครับคุณผู้ชมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมันคือสล็อตนะครับผมเห็นว่าวันนี้โรม่ามันแตกดีอ่ะเขาบอกมานะผมเอาทุนมา50 บาทนะคุณผู้ชมวันนี้ มาเริ่มกันเลยครับที่เบ็ด9 บาทก่อนนะ โอเคปรับไป15เลยแล้วกันนะเขาบอกว่าแตกดีเราก็ต้องจัดดี โอ้โหโบนัสมาโอ้โหกดแค่2 รอบเองอ่ะโอ้ย มาเร็วอ่ะแบบ ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะคุณผู้ชม โอ้โหมันให้โล่ว่ะคุณผู้ชม มาขอฟัน สักดาบ2 ดาบ ได้ปะดาบคู่อ่ะ โอเคได้ดาบเดียวไม่เป็นไร อุ้ยสวยอ่ะโอ้ย150อะครับ กำไรโอ้โหมันตบว่ะคุณผู้ชมอันนี้ขอซ้ำก็แล้วกัน ไปโอ้โหให้โล่เว้ยไม่น่าซ้ำเลยว่ะ โอ้โห อันนี้ผมจะไม่ออกเข้าใหม่แล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะผมเห็นเขาบอกว่ามันกำลังแตกดีนะช่วงนี้ผมก็รีบมากอบโกยนะคุณผู้ชม โอเคผมจะปรับเป็ดไปสัก60 บาทก็แล้วกันนะแล้วค่อย ปรับขึ้นไปอีกนะ ก็เป็นการหลอกล่อของผมนะ หลอกล่อช็อตใหญ่ๆโอเค60 บาทไป โอ้โหว่าไปครับคุณผู้ชม75โอ้ยโบนัสลงมาอีกแล้วโอ้ย อะไรวะเนี่ย ปรับเบ็ดขึ้นมานี่แม่งเข้าเลยว่ะโอ้โหช็อตนี้แม่ง โอ้โหบอกเลยว่ากำไรแน่ๆโอ้โหเปิดมาก็ให้โล่เลยคุณผู้ชม ขออีกได้ปะ ขอฟันขอฟันอ่ะไม่ได้ขอโล่นะ ขอฟันอุ้ยดาบ โอ้ย สวยคุณผู้ชม750นะ รวมมา2เอ้ยรวมมา975แล้วมันตบด้วย ขอฟันได้ปะ ขอฟันโอ้โหได้โล่อ่ะคุณผู้ชม ก็อย่างนี้แหละครับมันจะให้แต่โล่นะถ้ามันเข้าง่ายๆแบบนี้ก็ไม่ต้องไปหวังอะไรกับโบนัสมากนะคุณผู้ชม มาดูกันที่สล็อตของเราต่อกันเลยโอเคได้มา1,200ครับผม ไปกันต่อเลยครับไม่ต้องรีเกมอะไรมากมายนะช่วงที่มันแจกเราก็ต้องกอบโกยให้ถึงที่สุดนะ ปรับไป150นะคุณผู้ชม แล้วผมก็ไปเลย โอเค ขอแจกันลงมาที่ช่อง3ได้ปะ โอ้โหไม่ลงคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะ ตอนนี้ผมได้มีกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาแล้วนะใครที่อยากจะเข้ากลุ่มก็ผมจะทิ้งลิงก์ของกลุ่มไว้ด้านล่าง description หรือว่าคำอธิบายแล้วก็ในคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับอุ้ยสวยโล5ช่องเว้ยโอ้โหโลวาย5ช่องพอดีเลย <laughs> พูดลิ้นพันกันไปหมดแล้วนะ รีบมากอบโกยอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจปะ feeling นี้ ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมใครอยากเข้ากลุ่มแบบแลกเปลี่ยนเทคนิคสล็อต แล้วก็ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะโอเค ในกลุ่มก็จะมีคนที่เขามาบอกว่าเวลาไหนควรเล่นเวลาไหนไม่ควรเล่นนะเวลาไหนที่แตกดีเวลาไหนที่ไม่แตกก็ประมาณเนี้ย มาแลกเปลี่ยนเทคนิคกันนะคุณผู้ชม ก็ผมลองเอาเทคนิคของใครหลายคนมาใช้ดูแล้วนะ ปรากฏว่ามัน work จริงอะคุณผู้ชม โอ้โห แล้วก็เรื่องเว็บนะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องสำคัญการเลือกเล่นเว็บที่ดีนะเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะ ต้องเล่นเว็บที่มันปลอดภัยนะคุณผู้ชมอย่าไปเล่น เว็บพวกเอเย่นอะไรประมาณนี้เล่นเว็บตรงดีกว่าโอ้ยสวยโอ้โหโล่ว่ะ องุ่นลงมา โอ้โหมันแตกดีจริงว่ะเฮ้ย โอ้โหผมนี่ขนลุกตั้งแต่เช้าเลยนะคุณผู้ชม ช่วงที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือ10 โมงนะคุณผู้ชม เห็นคนในกลุ่มเขาบอกว่ามันกำลังแจกผมก็มากอบโกยให้ถึงที่สุดอะผมบอกเลย โอเค ขอองุ่น ไหลคอมโบที่2มาเอ้ยโอ้โห โอ้โห โลมาโอ้โหไม่มาครับ ถึงว่ามันจะเป็นองุ่นเนี่ยเป็นตัวถูกแต่ว่าถ้าได้5ช่องบ่อยๆเนี่ยมันก็กำไรเยอะอยู่นะคุณผู้ชม อย่าไปหวังว่าจะเอาแต่ตัวแพงๆอะไรอย่างนี้นะไม่ได้นะ หวังตัวถูกๆบ้างนะ โอเค ก็ปกติแล้วผมจะมา ใช้เทคนิคประมาณว่าออกเข้าใหม่เวลาเข้าโบนัสแล้วก็เข้า free spin ประมาณนี้แต่ว่าวันนี้ผมไม่ออกเข้าใหม่ครับผมมั่นใจกับโรม่ามากเลยแล้วก็ อุ้ยสวยครับช็อตนี้ แล้วก็เรื่องเว็บนะคุณผู้ชมใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมก็ผมจะ ลิงก์อยู่ด้านล่าง description แล้วก็กันอุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห5ช่องมันมาแบบรัวๆเลยอ่ะคุณผู้ชม อะไรวะเนี่ย เหมือนผมกำลังฝันอยู่อ่ะนี่ทุน50 บาทนะครับคุณผู้ชม โอ้โหขอสัก 4,000 ไปวันนี้ได้ไหม โอ้โหไม่ใช่ว่าขอ 4,000 แล้วลดลงไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมอย่างนี้ก็ไม่เอานะ โอ้ยสวย มีอะไรไหลอีกไหมโอ้ยแจกันแบบโอ้โหคุณผู้ชมนี่ มันดีจริงอ่ะเวลานี้อ่ะ ถ้าใครสังเกตนะมันจะคุณผู้ชมจะเห็นแบบ มันมา5ช่วงรัวๆเลยอ่ะแล้วก็ไหลดีด้วยนะ แทบจะไม่ได้ขาดทุนขาดกำไรเลยนะโอ้โหตอนนี้ 3,000 แล้วนะคุณผู้ชมเงินเราจากทุนแค่50 บาทนะคุณผู้ชม โอ้โห ทำงานแทบตายนะ กว่าจะได้ 3,000 อันนี้มาเล่นแป๊บเดียวอ่ะ โอ้โหผมขอลดเป็ดมาแบบ ล่อมันสักหน่อยก็แล้วกันนะ หลอกล่อไปก่อนนะคุณผู้ชม โอเคหลอกล่อแล้วก็ปรับเป็ดขึ้นเลย สักนิดหน่อยนะ มา โอ้โหขอหนักๆได้ปะขอหนักๆเลยอ่ะ โอ้ยไม่ใช่ดูดหนักนะไม่ใช่ดูดเงินกูไปหนักๆนะหมายถึงให้เอาเงินน่ะมาแจกหนักๆให้แตกหนักๆ <laughs> พูดให้มันถูกต้องเลยนะเดี๋ยวมันจะจัดให้ตามนั้นนะคุณผู้ชมหนักๆนี่ขออะไรก็ต้องพูดไปดีๆนะ <laughs> บอกว่าหนักๆอย่างเดียวนี่มันแดกหนักก็มีเลย ขออะไรไม่เคยจะได้นะโหลมาเนี่ย แต่วันนี้มันมาดีป่ะ อุ้ยสีคอมโบได้ป่ะโอ้ไม่ให้ครับผม ถ้าสีนี่เข้า free spin เลยนะ อุ้ยช็อตนี้ สวยงามอยู่ดีกว่าขาดทุน ยังไหลต่อแล้วดาบลงมาช่องที่3ไหม ไม่ลงครับผม ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม ก็เล่นอย่างใจเย็นๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะขอ กรอคลิปก็แล้วกันนะครับเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่เบื่อกันนะ โอเคไปกันเลยครับผม โอเคคุณผู้ชมผมขอพูดเรื่องกลุ่มสักนิดนึงนะคือกลุ่มนี้เนี่ยผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่แบบเวลาผมแบบมีกิจกรรมแบบไลฟ์สดแบบ ประมาณว่าแจกทุนประมาณนี้คุณผู้ชม ก็ ช่วงนี้มันก็ช่วงโควิดนะเราก็ช่วยๆกันนะคุณผู้ชม ใครที่เป็นแบบ เดือดร้อนประมาณเนี้ยอุ้ยสวยเข้า free spin แล้วครับคุณผู้ชมขออีกได้ปะ5 free spin ขอ10เลย20ไป อุ้ย10มาว่ะ20อะไรก็ได้ลงมาโอ้โห ไม่เข้า20นะแต่ว่าได้10มานี่ก็คุ้มอยู่นะ ก็โอเคนะคุณผู้ชมเรื่องกลุ่มนะผมใครอยากแบบติดตามกิจกรรมนั่นนี่ที่ผมจะจัดขึ้นก็เข้ามานะคุณผู้ชมเข้ามาเยอะๆนะ จะได้แบบมีคนมาเล่นกิจกรรมด้วยกันเยอะๆโอเค สวยครับผม โอ้โหไม่ให้5ช่องไปเลยวะ ก็นะคุณผู้ชม ช่วงนี้เราก็มีอะไรก็ต้องช่วยๆกันแหละนะเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดแล้วนะผม ช่วยทุกทางอ่ะ โอเคมาดูกันว่า เหลืออีก6 free spin นี้มันจะได้อะไรไหมนะ ก็4 free spin ที่แล้วนี่ผมซื้อว่าเกลือนะเพราะว่ามันไม่ได้มีช็อตใหญ่อะไรมากนะคุณผู้ชม โอเคตอนนี้ไหลดีอยู่ก็ถ้าไหลเรื่อยๆก็ดีอยู่นะ ค่อยๆมานะ <laughs> โอเคมี การแจ้งเตือนอะไรเด้งมาผมก็ต้องขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม ผมไม่ได้ปิดนะนี่ผมอัดในโทรศัพท์นะคุณผู้ชม รีบเกินนะรีบเกิน เดี๋ยวมันจะไม่ทันช่วงเวลาที่มันแจกนะ ตอนนี้เหลือ3แล้ว ดาบมา โอ้ดาบมาจริงผู้ชมแต่มาที่ช่อง2นะ โอเคสวยขอองุ่นช่องแรกได้ปะ มาเอ้ยไม่มาแต่มงกุฎมาอยู่ องุ่นช่องหนึ่งมาอุ้ยไม่มาเหมือนเดิมว่ะ ก็นะคุณผู้ชมให้ภาพมันอธิบายนะครับว่าช่วงเวลานี้มันเหมาะกับการเล่นหรือเปล่านะครับผม สวยตอนนี้ก็ มา 4,000 แล้วล่ะขึ้นมา 4,000 แล้วนะตอนนี้นะ ใครที่เล่นได้มาขนาดนี้แล้วผม แนะนำว่าให้เลิกเล่นนะครับผม ถ้ามันแดกกลับคืนไปนี่อย่าหาว่าผมไม่เตือนนะครับคุณผู้ชม <laughs> ด้วยความหวังดีนะคุณผู้ชมถ้ามันแดกมันก็จะแดกกลับไปหมดนะครับโรมาเนี่ย โอเคครับมาต่อกัน ที่เบ็ด150 บาทกันเลยนะครับผม ได้40 <laughs> จะพูดว่า40 บาทว่ะก็ได้ 4,000 แล้วควรถอนเถอะนะจริงๆมันเอาไปทำอะไรได้เยอะแยะนะซื้อโทรศัพท์ได้เครื่องหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมสมัยนี้นะ ลองคิดดูนะเวลาเราแบบทำงานหนักๆอย่างเงี้ย ก่อสร้างหามรุ่มหามค่ำประมาณนี้ งานหนักๆประมาณนี้นะ เรามาเล่นสล็อตแป๊บเดียวได้มา 4,000 เนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆนะถ้ามันแดกกลับไปนี่มัน ก็เสียดายทิ้งอ่ะอุ้ยสวยครับโล่5ช่อง ไหลต่ออีกดิ นั่นแหละ แจกันมาที่ช่อง3ดิ ไม่มาครับคุณผู้ชม ฮู้ ตอนนี้กำไรก็ 5,000 เลยนะคุณผู้ชม โห ขอไปต่ออีกนิดเดียวนะ นะเดี๋ยวแตกอีกช็อตใหญ่ๆนี่พอเลย โอเค ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมไปลองเทคนิคไหนลองสูตรไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมเผื่อผมถูกใจแล้วผมเอาไปเล่นดูนะ ก็ มาคอมเมนต์กันนะครับอย่าหวงสูตรไว้คนเดียวนะคุณผู้ชม ใครมีเทคนิคดีๆก็ช่วยมาแนะนำกันด้วยนะครับโอ้โหโล่ โบนัสชอบมา2กันว่ะ โอ้โห 5,000 ไม่เอานะคุณผู้ชมตอนนี้เริ่มลดลงมาแล้ว เงินเริ่มลดลงมาแล้วนะ โอเคถ้าใครสังเกตนะจะไม่ค่อยเห็นผม ปรับเป็นโหมดเทอร์โบเท่าไหร่นะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบนะ มันรวดเร็วเกินไปอ่ะคุณผู้ชมแบบ จะหมดก็หมดเร็วๆจะได้ก็ได้เร็วนะ เป็นโหมดที่แบบ สำหรับคนที่ใจใหญ่นะ ผมมันไม่ใจไงคุณผู้ชม <laughs> ผมก็อยากเล่นบ้างเลยแต่ว่า เดี๋ยวมันจะไม่คุ้มนะถ้ามันเสียมานะผมไม่ค่อยแนะนำให้ปรับเป็นโหมดเทอร์โบนะคุณผู้ชม โอเค ขอโล่ลงมาช่องที่1ดิได้ปะ มา อย่างนี้แหละสวย โอ้โหอย่างที่ผมพูดเลยคุณผู้ชมช่วงนี้มันชอบมาแบบ5ช่องรัวๆเลยอะ5ช่อง5แถวรัวๆเลยอะ จะให้ว่าไงอะ มันสวยจริงอะเดี๋ยวนี้ ลายสวยๆแบบนี้เราต้องรีบๆเล่นนะคุณผู้ชม โอเคโลลงมาที่ช่องที่1มาโอ้ย โหย มันมาบ่อยว่ะขอไหลต่ออีกดิ นั่นแหละอย่างนั้นแหละขอเข้า free spin เลยมาอุ้ย สี่ combo สมพรปากครับคุณผู้ชมมาเข้าสี่ free spin ไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ชอบลิ้นพันกันนะคุณผู้ชมมันตื่นเต้นน่ะ มันดีใจอ่ะจะให้ว่าไงวะ โอ้โห โอ้โหจบ free spin นี่ผมก็คงต้องถอนแล้วแหละเดี๋ยวเล่นไปต่อมันจะหมดดากเอานะคุณผู้ชม สวย ก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่ม ก็ลิงก์ด้านล่างนะแล้วก็เว็บที่ผมเล่นก็ลิงก์ด้านล่างครับผม โอ้โหเว็บนี้ผมมั่นใจนะคุณผู้ชมถึงบางครั้งแอดมินก็จะตอบช้าบ้างแบบถอนช้าบ้างแต่ว่า มันก็ได้รับชัวร์ 100% นะคุณผู้ชม ดีกว่าไปเล่นเว็บที่มันเสี่ยงๆถอนแล้วไม่ได้ตังค์ประมาณเนี้ย โอเค1 free spin สุดท้ายครับผม โอเค ไม่ได้อะ มารับมาครับผม โอ้โหเป็น 6,000 เลยไหมเนี่ย โอเค 6,016 บาทนะสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม